เพื่อจะไปวิ่งงานช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 จะเสร็จไหมวันนี้ แต่เช้ากว่าจะเสร็จ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเชียงใหม่หรือยังไง อันยองก็ดื้อ แอบดูเขาทำรถแล้วก็หนีไปละ ไปจ้องแล้วนี่
ทักทาย ทักทาย ทักทาย
จ้า อันยองกลับมาเร็วๆ
ทักทาย มึงทำอะไรของมึง
ดื้อไหมน่ะเราอ่ะ ฮะ อันยอง
เพิ่นว่าคนเบิ่งเยอะแยะ เพิ่นว่ามีคนเบิ่งคนเดียว คนเดียวเนี่ย
ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ก็จะได้ขึ้นของไปเชียงใหม่ ก็จะได้ไปวิ่งงานต่อ ขับไปก็ซ่อมไป